โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องการเล่นเกมวันนี้ผมมาเล่นเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า Go Fish Pond ผู้ชมก็ นี่อะ เหมือนจะเป็นบ่อสักอย่างหนึ่งผู้ชมแล้วก็ให้เลี้ยงปลานะท่านผู้ชม ผมไม่เคยเล่นเกมตอนนี้มาก่อนนะ เพราะว่าจะสงสัยทำไมผมไม่เล่น Grow a Garden ผู้ชมก็คือผมไม่ชอบ เฮ้ยนี่คืออะไร เอ้ยพวกปลามากินอาหารเร็ว อ๋อเกมเล่นง่ายเข้าใจดีนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อคืออันนี้ผมมีเงิน ถ้าผม looking for baby fish อะ baby bluegill เหรอ แพงที่สุด baby mako shark อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว เล่นยังไงอะ นี่ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไง อันนี้ก็โตเต็มที่แล้วใช่ไหมผู้ชม ผมก็จะไปที่ sell fish ตรงนี้ ขอดูหน่อย ราคาอะไร อ๋อ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่23โอเคน่าราคา12นะผู้ชม แล้วก็ไปซื้อปลา ขอ baby fish นะ โอ้ อันนี้ผมเอานี้ดีกว่า10เอาสัก2ตัวเหมือนเดิมนะ ขอไปดูที่อาหารนะผู้ชม fish food คือ25 baby tropical fish อันนี้เหมือนเดิมผู้ชม อันนี้ได้มา6ตัวเลยล่ะ ให้รัวๆผู้ชมแล้วกันนี่ก็อาหารนะ อึ๊บอึ๊บเอาไปให้หมด เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด เฮ้ย ตัวเร็วจัง ไม่เห็นมันจะกินเลย อ๋อ นี่เขาหยิบได้เลยใช่ไหมเอ้ย เกมนี้จะยังมีบั๊กอยู่นะผู้ชม ผู้ชมลองดู มันมีบั๊กเหรอผู้ชม มันกระโดดสูงอ่ะ โอ้โหเราต้องไปเก็บปลา นี่ก็ปลาตัวใหญ่ที่สุด เอ้ย บั๊กอีกแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งผู้ชม แล้วก็ไปที่ sell fish แล้วก็ วันที่ sell มา inventory ครับ มา83นะ เอ้ย ไม่ใช่ ร้าน shop ขอ baby fish นี้2 วิบูกิวอีกหนึ่ง ตอนนี้ผมไม่มีเงินซื้ออาหารนะผมลืมดูเลยไม่เป็นไร ผมก็ไม่ให้มันกินอาหาร เออมันกินเนี่ยอันนึงอะนี่คือ shop เหรอ เฮ้ยโห What the Holy crap Oh my Oh my เฮ้ยอันนี้ต้องเอาเลย74 กิโล ในตัว mutant อีก Holy crap โบ นี่มันราคาอะไร โอ้198มันรู้สึกมันน้อยๆอ่ะ โหได้มา เอาเดี๋ยวผมจะทำการซื้ออาหารก่อนเป็นยังไงอันดับแรกนะ เพราะผมไม่มีอาหารเลย เอาแค่นี้ก่อน เอา baby fish หน่อยครับ baby arowana ซื้อหน่อยแล้วกัน โอเคแล้วก็ไปที่ my pond ไม่ชม ได้มา2ตัวเนี่ยขาดทุนเนี่ย ไม่ใช่ตัว mutant เลย mutant ไม่ได้เลยไม่ยอมมา โอเคผู้ชมคือตอนนี้ผมรู้วิธีทำ bug แล้วนะเนี่ยผู้ชมทุกผู้ชมต้องให้ทำยังไงก็ได้ให้จมไปก่อน ให้ไปที่ขอบตรงนี้ผู้ชมเนี่ยไปที่ขอบตรงนี้แล้วก็เอ้า ไม่ได้แล้วเออนี่ไงผู้ชมต้องมาแตะขอบอันเนี้ย เอาโรนะไปแล้วก็ไปที่ sell fish sell fish อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่นะคนละอย่าง โอ้ไม่นะขาดไม่ขาดโอเคผู้ชมไม่ขาด คือเนี่ยผมว่าผมเป็นคนซื้ออันนี้แหละถูกต้องแล้ว ขอ baby fish เอา baby arowana ว่า arowana เนี่ยแหละคุ้ม และผมก็ขอ bluegill ไม่เอา baby tropical fish แล้วหลายๆตัวนะ โอ้โหแล้วใครโทรมาเนี่ยไม่ชม เสียงอย่างดังเลย อ๋อมีอีกมีอีกมีอีก เอ้ย ที่ไมพร ต้องมีสักตัวที่มันเป็น mutant อะหรือไม่มีเลยไม่มีเลยไม่ยอม แต่ได้ตัวใหญ่ไงได้ตัวใหญ่ ว่านี่แหละคุ้มแหละ โอ้โหนี่ไงตัวยังใหญ่เลย ตัวยังใหญ่เลย ตัวยังใหญ่เลยนี่ตัวใหญ่สุดเลยวะเนี่ย ทำยังไงนี่ได้31,000อย่างนี้อ่ะไม่ผมรู้สึกผมกระตุกกระตุกแบบนึง อ๋อเอามันขึ้นอย่างนี้นะไม่ยอม Fish go offline นี้ โอ้ย15 กิโล ผมไปที่ sell fish ก่อนนะกัน sell inventory ฮะ รู้สึกมันได้น้อยอ่ะ รู้สึกผมไม่ได้อยากได้มันรู้สึกมันน้อยอ่ะ เกมนี้มันมีฟิสิกส์คือไอ้ตรงนี้ป่ะเนี่ย อาหารมันจะเน่าอ่ะ แล้วโอ้ ปลาตัวใหญ่ผมว่าไม่คุ้มเริ่มไม่คุ้มแล้วฮะก็ไม่คุ้มแล้ว ขอ แซลมอนกับตัวนี้แล้วกัน มันเหลือเองเนี่ยอ๋อนี้หมดอีกไม่เป็นไร เอาไปที่ไมพรได้แซลมอนมาก็ราคา ได้เยอะแหละ อันนี้คืออาหารมันทำให้ปลามันตัวใหญ่ขึ้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า อันนี้คือถ้าได้ปลาแซลมอนเนี่ยตัวใหญ่นี่คือคุ้มมากนะเนี่ย คือปลาตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีในเกมใช่ไหม โหแซลมอนผมตัวเล็กจัง วันนี้เราไปกินอาหารไม่ชมดู อมนมนมอมนมนมอะไร แกล้งมันไม่ให้มันกินอาหารไม่ชม ว่าจะโตช้าแกล้งมันทำไม ผมว่าซื้อปลาตัวเล็กกับคุ้มสุดไม่ชม ได้เยอะด้วย มาเบบี้ฟิตหน่อยครับ ไม่14อัน140นะ เอาผมมาที่ไมพรก่อนดีกว่า ค่อยมาเก็บปลามาขาย ขอโรน่า นี่เรามา314นะเยอะมาก ซื้อ fish ซื้ออาหารก่อนดีกว่า เอาเป็น bag อันนี้นะผู้ชม
โอ้ย
โอเคผู้ชมก็ซื้ออันนี้แหละ เนี่ยคุ้มสุด มันได้ตัวใหญ่ง่ายอะ ที่มาพอเหมือนเดิม ก็ดับรัวๆ
ไปครับลูก
นี่ได้มีอยู่ทั้งสองตัว เออต้องซื้ออันนี้แหละคุ้มแม่งคุ้มเลย เฮ้ยแซลมอน ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไปครับ
ผู้ชมคือผมได้ของเยอะมากนะ นี่
มาจากได
โอเคโบเหรอผู้ชมโอเคดีมากผู้ชม
เขามาแล้วลูกแป๊บนึง
ก็ไปขายของ ได้มาโอ้มันได้น้อยอ่ะโอเคผู้ชมแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ